แม่ดูแล้วตรงนั้นเข้ามาได้ไงอะตรงนั้นอะ มันจมน้ำ
แพเข้า
แพ
แพเนี่ยมันมีเจ้าของแพอยู่ถ้าเราจะไปเราก็ต้องไปเช่าเข้าน่ะรู้ป่ะ
อ้าวแล้วมันมายังไงอะ
มาไงเขาก็สร้างขึ้นเนี่ย
ไม่ใช่ หมายถึงตรงนู้นจะมาตรงนี้ยังไง
เดี๋ยวเขาก็ปล่อยมาเดี๋ยวเขาก็มีเรือลากเรือลากแพอีกทีนึง เรือลากแพไปนู้น
หมดมีหมดอยู่นู่นมีหมด
อืมแล้วก็ปล่อยแพไล่มา
แบบประเจียวอะ ถ้าเข้าประเจียวไม่ได้เป็นแบบ จะถึงทำแล้ว โอ้นั่นเป็นรูปหัวใจ นั่นเป็นรูปหัวใจ อันนั้นมันแค่เป็นสี่เหลี่ยม
อืม
ไม่ได้เป็น ตาดีดา ยา
ดูดูข้างหน้าเลยซุ
ว้าว มีแต่คน คนไม่ลง
วิวสวยแฮะ รีสอร์ทเขาอะ
อุ้ยรูปหัวใจตรงนั้นเป็นรูปหัวใจ
เฮ้ยเข้ามาให้ยื่นมือออกไป
โอ้ย
ถ่ายไม่ได้อะ
ถ่ายไม่ได้
เข้ามาให้ยื่นมือออกไป
ไม่เอามา